โอ้โห
ชาร์จอู้
เฮ้ย
อันนี้กระสุนหมด reload อยู่
บรรจุ
เอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
บรรจุอยู่
เต็มเลย
ยิง Charger ด้วย
โดนไล่ จับอยู่โดนไล่จับอยู่ โดนไล่จับอยู่
โอ้เอ้า
โอ้ยโดนวิ่งไล่จับอยู่
ลุมกายลุมกาย
เออ
มาพี่โยน
เอา
โค้งหายอ่ะโค้งตก
เหี้ย โอเค
โอเค
ตะลือตกบ้านโอ๊บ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 ไอโอ๊บตะลือตกบ้าน กราบแนบแต่ตัวกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNoผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Left 4 Dead ผมกับจ่าเอ็มและก็ใครครับ
ล่นล่น
อ๋อจ่าเอ็มแล้วก็เด็กข้ามบ้านคนหนึ่ง เด็กข้ามบ้านเนี่ยแหละ
อีกคนนี่ใครเนี่ยเอ้าออกไปแล้ว
ใครเข้ามาอีกคนอ่ะโอคือใครวะโอไปก็
ล็อกดิล็อกดิล็อกห้องล็อกห้อง
ชวนพี่ไอมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกกูเอง It's me
มาพร้อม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 
เอ้ยพี่ผู้ที่ชวนพี่มาเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก It's me Dio
เดี๋ยวพี่ปรับเสียงก่อนนะโหเฮียพอมันเล่น
แล้วผมใช้ความ
Left 4 Dead ไอสัตว์ไม่ถนัดเมาส์ที่ปรับเลย <laughs> คนละเรื่องเลยตอนเนี้ย
มันต้องปรับเนาะ
มันต้องปรับตัวอีกแล้วเหรอแกเนี่ย
เมามันมา ปรับตัวปรับตัว
หมายถึงปรับตัวมา
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเปิดประตูพี่
ไปเลย
ไม่ต้องเปิดประตูก็ได้เอาขวานทุบประตูเลย
เย้ <laughs> ตาย
<laughs> ละเลือดสาดเต็มหน้าเลยติดเลทปะเนี่ยพี่
เฮ้ย ไม่กลัว
เลือดสาดติดเลทเปล่า
ไม่ติดไม่ติด
จ้า จ้าจ้า
ใจเอ็มคอมระเบิด เย้
เออจ้า <laughs> รีบเข้ามารีบลงมาเล่นเถอะ
นี่ ขอเลือกอาวุธก่อนสิ
ลงมาฆ่ากันเถอะ ใช้ปืนพกคู่ดิปืนพกคู่ยิงรัว
มันกูคือจอห์นวิก
จอห์นวิกจอห์นวิก
เฮ้ยเสียงโอ้โหไอ้อ้วน
อ้วนอ้วนบูม อุ้ยระเบิดระเบิดอุ้ยโอ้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 จ็อกกี้คอง
ร่วงเลยฮะ โอ้ ยเหี้ย เหี้ยเฮ้ย
โอ้ลิงไอ้ลิงไอ้จ่าระวังเจ็บ
โอ้ย
โอ
เมื่อกี้เจ็บ้จ่า
โอ้ยหลัง
โอ้อย่ายิงโดนเพื่อนตัวเองเดี๋ยวเพื่อนตาย ตายเพราะซอมบี้แล้วไม่ใช่ตายเพราะซอมบี้ตายเพราะคนเอง
ไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไม่ เอออย่าระวังตกระวังตกออกมาทางหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง มุ้ย
ไอ้เหี้ยกูเก็บของเป็นโนมาลุมอินฮิลเลย เอาเฮ้ย
โอ้ยเจ็บมาถึงก็เจ็บเลย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
พี่มา
ใจเอ็ม
ห้องนี้มาห้องนี้
ใจมา
เฮ้ยซอมบี้
สไปเดอร์เกวนมาเลี้ยว
ซอมบี้อาบน้ำซอมบี้อาบน้ำ อู้เต็มเลย
เย้ เฮ้ยหลัง อุ้ย
ปัดได้นะพี่เกมนี้ปัดได้กดที่ขวา
ใช่
จ๋าน่าจะรู้จ๋าเล่นมาแล้ว
เอาเก็บฉีดยาไป
โอเคยิง
โอเค go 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 หนูสวัสด
ไม่ เราต้องเถื่อนเราต้องเถื่อนหน่อยพังประตูทิ้งเลยต้องเถื่อนหน่อยต้องเถื่อน
โอ้ยช้าไอ้เหี้ย เอา
โอ้ยพี่ยิงเราผมโอ้โห
พังโอ้ ย แล้วมึงตัดหน้าเนี่ยนะ
ผมใส่แทงใส่แทง ตัวแทงตัวแทง
แต่ตายเพราะเพื่อน
ตายเพราะเพื่อนไม่ได้ตายเพราะซอมบี้ นึกว่าเล่นผีพีวะ
เย้
Resident Evil
เฮ้ยใจเอ็มหลัง
ออกมาข้างนอกหน้าต่างเลยก็ได้นะ ออกมาแล้วเจอเฮ้ยผมมีเฮ้ยทีวีผมมันเป็นม็อดที่ลงคอสชไว้อะ
เย้ เอายิง วิ่ง มึงวิ่งนำเลยมีดนำเลย <laughs> ชอบวิ่งตัดหน้า
ผมนำ คนมีขวานนำคนมีขวานนำ อ้วนพี่
เอาเหี้ยเฮ้ย
อ้วน กลับแล้ว
เหี้ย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 
เอาแล้ว
เออเฮ้อ
โอ้ ย
ไอ้ตาจ้าเอาเกมดับเอาเกมดับ
ตัดหน้า โอ้ ย เอาเกมดับเหรอ
เอาเฮ้ยเกมดับเอาเฮ้ย
เฮ้อ
เกมหลุดเลย
เอาเกมหลุด
โอ้โหเกมโอ้โหโคตรโหดเลย
เกมโคตรเถื่อนเลย
เกมเถื่อนจัดทำหลุดเลยแป๊บหนึ่งพี่
จ่าเอ็มโอ้ยดูแลตัวเองหน่อย ไม่เห็นเนาะ อุ้ย
โอ้เกมหลุดเลยพี่เกมแม่งหลุดไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผม
เอ้ยตรงนี้ เอาระเบิด หลุดเหรอ
เถื่อนจัดแม่งหลุดไปเลยเน็ตก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันหลุดจากเกมแล้วมันเข้าเกมไม่ได้เลยเข้าไปจอได้พี่เล่นไปเลยพี่
อ้าวไม่มีปืนเลย
จ่าเอ็มเตรียมเลยไฟลิฟต์ดับรู้หน้าที่ต้องทำอะไร ไป
<laughs> วิ่งชาร์จวิ่งวิ่งวิ่งหนี
หยิบยูซี่แล้วยิงเลยไป
อูซี่อูซี่ยูซี่ยูซี่กับอูซี่
ผีอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โห เย้
หยุดหยุดโอเค
โอ้มองไม่เห็นนะควันหนาเกิน ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยควันหนาเกิน เอาตรงนี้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 มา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  วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอ้ผีเยอะว่ะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
Left 4 Dead bug เงี้ย พี่ผมว่าผมต้อง re คอมว่ะ re คอมช่วยได้ re คอมสามารถช่วยคุณได้โอเคเดี๋ยวผมไป re คอมแล้ว
จัดไปจัดไปอย่าให้เสีย จ่าเอ็มลุย เย้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้รู้เปล่าวะเอาทางนู้นทางนู้น กูไปผิดทางเงี้ย เฮ้ยไม่ได้เล่นนาน ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ยกูลืมทางจริงเนี่ย เอาแล้วไปทางนู้นเปล่าวะ
ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเจอละเจอละ อุ้ยผีเยอะ เอ้ยเอ้ย ไป เย้โอ้ยลูกซองเต็มหลังเลยเฮีย โอเค เยี่ยม
ไป ปิดประตู ประตูอัดเพื่อนเลยจังหวะนี้มา
เปลี่ยนชื่อบ่อยไง ชื่อเดิมมันไม่
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเยอะนะแต่มันหลายชื่อจำไม่ค่อยได้
เฮ้ยพี่ปืนลูกซองเป็น Doom Slayer
มึงชอบดูมขนาดนั้นเลยเหรอพร้อมยัง
ไม่ พร้อมเป็นชาติแล้วพี่
ไปเลยเย้
ไม่ผมไม่ได้ชอบ Doom ผมไปโหลด mod มาแล้วผมไม่รู้มันคืออะไรผมก็เลยลองโหลดมาเป็น Doom Slayer
ไม่ได้เนาะโอ้ยเหี้ยผีเยอะชิบหาย
Doom ไล่ฆ่าผีอันนี้ไล่ฆ่าวันโลกแล้วไม่ไปในนรกแล้วนรกมันไม่ดี
นรกเบื่อแล้ว ไล่ฆ่าผี
เบื่อ ฆ่าซอมบี้บนโลกเพื่อน
เย้
ปืน Doom มีอยู่2นัดทำไมมันใส่กระสุนได้8นัดวะ mod จังโหด
แตก สวย
เฮ้ยนี่อาวุธลับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่ผมได้อาวุธดีมาแล้ว
เกือบจ่าเอ็มฆ่า Charger
Doomfist เหรอ ไลฮาร์ดวิ่งใช่ Charger พี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเป็น SMG เลยนะหมดแม็กพอดีอะ ตัวละแม็กอะ special ซอมบี้อะ
โอ้โหแหละเจ็บ
เย้
บุ้มเลย พี่ผมเป็น Doom Slayer จริงแล้วเลื่อยก็มี หลายอย่างแล้วตอนนี้ ไปเลย เฮียจอนนี่
yes เฮ้ย RPG
ฮะมี RPG ด้วย
RPG
มีด้วยเหรอ RPG
พี่ลง mod RPG ไป
โอ้
ตุ้ม
mod อย่างเทพ
โอ้ยสัตว์ มา
ปาไฟละ
ตุ้ม
โอ้โหอัดหน้า
โอ้ยเพียเกินเพียเกิน
เฮ้ยพี่ไม่ต้องห่วงผมมีเลื่อย
ไม่ต้องห่วง
คอม เลื่อย Doom Slayer แล้ว
ตุ้ม
Doom Slayer แล้ว
เราต้องเคลื่อนทัพแล้วนะพวก
เป็นทหารเลยแล้ว Doom Slayer Spitter
Spitter แตก
ตัวถุยน้ำลาย
ระวังน้ำลาย
ไม้
น้ำลายอย่างแรง
น้ำลายถุยดีมากเลย
บรรจุ ตุ้มเละ
โอ้หายหมดเลยเละเละเละบอกเลยว่าเละ พี่ปัดพี่ไม่อยากเปิดกระสุนพี่ปัดซอมบี้เข้ามุมดิ
ระเบิดประตูให้แล้ว ระเบิดประตูให้แล้ว
เข้ากำแพง
ประตู
ยำยำ
เออ
ระวังระวังระวังวิช แม่มดแม่มด
ตู้มเอาขวาง ขวางทำไม
โอ้ยอะไรเนี่ย
กำลังจะปาถังแก๊สไปเลยปุ้มหน้า
โอ้ย
เอาอะไรเลย เฮ้ย ลูกซอง
เอา
จ๊อกอีกแล้วหรือ
เมากระสุนไฟเมากระสุนไฟ
นะ
เมากระสุนไฟ
เอ้าว้าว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 กระสุนไฟเลยกระสุนนั่นเนี่ยกระสุนไฟกระสุนไฟ
เย้
ทำไมเอ้ยผมสงสัยทำไมเวลาแบบเอาหันปืนแล้วมันจะแบบชูมือขึ้นมาวะ
ตู้ กูก็ไม่รู้ มันไม่หนักหรอไอ้เหี้ย
3 นิ้ว 3 นิ้ว
เย้ โอ้ยกัน
ยิงโดน โอ้ยผมอัดเต็มเลย
โอ้ พัดเต็มเต็ม ตุ้มขึ้นกระไดขึ้นกระไดขึ้นกระได
ขึ้นบันได ชื่อใน Roblox นี่ นั่นก็ชื่อเล่นผม ยังตั้งชื่อจริงหรอกชื่อจริงห้ามมีคนเรียก
โอ้
ดองกี
นี่
้
นัดเดียว โอ้โหเยอะเกิน
เผายางสดยางสด
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้
ยางสดผีดิบ
หลังไม่ เดี๋ยวพี่ดูหลังให้กันนำหน้าเลย
ยางสดผีดิบ
โอ้
แล้วยางสด
ไปไหนได้ไหมเนี่ย
ตัวเองด้วยมีมีดด้วย
อุ้ย อุ้ยมีด Counter Strike
Counter Strike
ก็บอก
นี่จ้วงแม่งด้วยมีดนี่แหละ
Charger
ฆ่าแม่งด้วยมีดเลย
โอ้ยแทงโดนผมแทงได้เยี่ยมมากเลยครับจ่าแทงโดนพวกเดียวกันเองว่าคราวเนี้ยมีศพจากคนเนี่ยแหละ
เยอะเลย
Counter Strike ไง
เอ้ยอย่าลงไปข้างล่างเผาก่อนเผาทิ้งก่อนเผาย่างศพซอมบี้
โอ้ยไฟไหม้
ไม่ไฟ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
ลุกขึ้นเด็กจ้าไปขังแสงของเรา
ค
แวบ
รั้ง เอาปืน M4 นี่แหละ M4 ปืนดีสุดแล้วเอ้ยพี่ไปดูคลังแสงคลังแสงอยู่ตรงนี้มีคลังอีกคลังหนึ่ง
เอ้ยจ่าเอ็มเอางี้เลยไปเอาโค้งมาเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ แล้วโยนโค้งมาอันนี้ง่ายสุดละ
อ้าวเฮ้ย ไม่สู้ไม่เสียเอ้ยปลาล่อแล้วปลาล่อแล้ว
จ่าเอ็ม
ปลาล่อไปไหนวะนะ
น้องกันอยู่บนไว้น้องกันอยู่บนไว้เดี๋ยวพี่ไปช่วยจ่าเอ็ม โอ้โห
ชาร์จอู้
เฮ้ย
อันนี้กระสุนหมด reload อยู่
บรรจุบรรจุบรรจุ
เอ้ยเต็มเลยเต็มเลย
บรรจุอยู่บรรจุ
เต็มเลย
ยิง Charger ด้วย
โดนไล่โดนไล่จับอยู่โดนไล่จับอยู่โดนไล่จับอยู่
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้เอ้า
โอ้ยโดนวิ่งไล่จับอยู่
ถ้าไม่ไหวเอาโยนโคกไปข้างหน้าแล้วก็เอาปืนไปยิงเลย พี่ไปช่วยเอ้ยบอท
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ปัด
โอ้ผีตายยากจังวะ
โอ้ยพี่ข้างบนแม่งข้างบนก็อนาถพอ
มาเอาโค้งมาคุ้มกันพี่ด้วย
ข้างบนก็อนาถพอๆกันแล้วพี่ไม่ไหวแล้วนะดูมสเลเยอร์รู้จักเปล่านี่รู้จักพี่ดูมเปล่าพี่ดู
อยู่บนข้างนอกอยู่บนข้างบนไว้ ดุมกาย
มกาย
เออ
ว่าพี่โยน
อึ๊บ เอ้าโค้งเหี้ย
โค้งหายเอาโค้งตก
ฮึบโอเค
โอเค โอ้ยป๊อปปี้ช่วยบอทละไปเอาโค้กไปให้เจ้าของร้านละ
เฮ้ยจ่าเอ็มระวัง RPG เหี้ยหลบเลย <laughs> damage มันแรงนะ
damage one shot ได้เลยนะ
one shot one kill เลยนะ
one shot one kill
บรรจุ
มันบรรจุเลย
ส่งโค้งยัง
ส่งแล้วมันยิง RPG มันเรียก RPG ไม่ได้มันเรียก missile
ส่งโค้งได้ RPG สุดยอดเลย
RPG ไป
go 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 go
เดี๋ยวว่า เรื่อยเกมนี้โกงพอๆกับ No More Room in Hell เลย แค่มันเติมน้ำมันไม่ได้แต่เรื่อยไม่โกงพอๆกันเลย
ใช้ได้เรื่อยๆ เฮ้ยกระสุนหมดสัตว์
Hunter
แตก
ยิงทิ้ง
ไอ้เหี้ยบอทยิงแม่นชิบหายเลยเหี้ย
บอท last shot อีกแล้ว <laughs> แม่นตอนนี้มันใกล้ตาย last shot อีกแล้ว ดูเต็มเลย
เอ้ย
โอ้ย ทำไมซอมบี้มันไม่กัดวะวิ่งเข้ามาตบหน้า
เอาใครไปยิงรถ จ่าเอ็ม
เอ้าจ่
เข้า safe เลยเข้า safe เลย
อะไรไม่ได้ทำอะไร
า
เข้า safe เลย
ไม่ได้ทำอะไรผมเปล่า
ไม่เหลือ มันมีชื่อขึ้น
เร็วๆ
ผมเปล่าไม่ทำผมเปล่า
อยู่
หลักฐานคาตาเลยนั่นน่ะ
หลักฐานคาตาเลยชื่อคาตาเลยไม่ทำหรือไม่เหลือครับ
เปล่าไม่ได้ทำ
มาเข้ามาเข้ามา
เข้า ห้องเปิด
เข้ามาเปิดจริงจบแล้ว
ซิงเกิล
เอาถอยสิบอท
จบแล้ว บอท
โอ
ปิดประตู
้ ยมาพร้อมบวก
โอเคไป
ไม่ถ้าบอกไม่พร้อมจะเป็นไร
พร้อม โอ้พี่ซอมบี้เต็มเลย
โอ้โหเยอะมาก
สู้อ๋อสู้เรื่อยเหรอเรื่อยโกงก่อนนะ โกงมันสามารถปาดหน้าวิชตายได้เลยนะเรื่อยอะถ้าเล่นดีๆ ปาดหน้าวิชได้เลย
กระจายกำลังต่อแถว3แถวเอ้ยต่อแถวหน้ากระดาน
ไม่ทันแล้วพี่ผมขึ้นไปก่อนแล้วไม่ต่อแถวอะไรแล้ว
เกียร์กูเริ่มเกิด เกียร์ go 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 go
แปะแปะแปะ แปะ บูม
บูมแตก
บูมบูม
โอ้เชี่ย
โอ้พิษโอ้น้ำลายน้ำลาย
โอ้เชิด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  น้ำสไปซ์
spicy spicy เผ็ดเลย โอ้ยเรื่อยๆใหม่ว่ะได้เรื่อยใหม่ละดีละ
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
วู
อุ้ย
ชาร์จยิงอัดตูดยิงอัดตูด ยิงตูด
เฮีย
ลงล่างลงล่าง
Let's go let's go
เกมนี้ถอดสมองเล่นก็ได้นะ
ถอดสมองเล่นเลยฮะจังหวะโอ้ยไอ้เหี้ยกูเจ็บปะเนี่ยจ้า กูเจ็บปะเนี่ย
อย่ายิงพวกเดียวกันเองสิ
โอ้ย
เจ้าจะทำให้มนุษย์สูญพันธุ์นะ มันจะสูญพันธุ์เพราะพวกเดียวกันเองแล้ว กิจกรรมสูญพันธุ์เพราะพวกเดียวกันเอง
จ่าเอ็ม เฮ้ยเสียง
โอ้
อะไรพี่
ยหันติดหันติด หันติดหันติด
โดนทีเจ็บหนักเลยนะ
สวย อย่าเจอวิทย์อย่าเอาไฟฉายสองหน้านะถ้ามันอยู่ทางที่เราจำเป็นต้องไปนะ
อันนี้พี่รู้อันนี้พี่รู้ อันนี้พี่รู้แต่พี่แกล้งเพื่อนบ่อย
<laughs> สองหน้าทีบรรลัยเลย
จ่าเอ็มมาแล้วโอ้ยกระสุนกูหมดแล้วหมดเลยชิบหาย เปิดเลย
ตกใจหุ่นเนี่ยหุ่นนะตกหุ่นเชิดเนี่ยตกใจ
หุ่นเชิด
อ่ะโหหน้าโคตรโหดเลยปัดแม่งปัดทิ้ง ไป
Let's go let's go เราจะจบเกมแบบรวดเร็วโอ้จ่าจะเป็นอะไรเนี่ย
จ้า เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
damage ทีละสองเลยนะ เลือด
ตรงนี้มีเลือดขยาว
เอาจ่าทิ้งคาตานะทำไมอ่ะ
อ้าวคาตานะฉันล่น
คาตานะฉันหล่นหลุดมือหลุดมือ
หลุดมือมืออ่อนมือไม้อ่อน ไม่ทันไม่ไหวเร็วเนอะ ไปเลย
บรรจุ
เปิดหาของ
สวย หากระสุนด้วย
ตายเกลี้ยง
Let's go let's go let's go
วิ่ง วิ่ง
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่มีให้แจกไอ้สัตว์เอา
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนมีแต่ปืน ประหยัดก่อนประหยัดก่อน
จะทิ้งก็เสียดายเพราะติดเลเซอร์ด้วย
เออฮะ ส่วนปืนผมจะทิ้งนี่เสียดายหนักเลยปืนแรง ปืนผมนี่โกงเลยแหละกระสุนจะหมดละ
มามาวิ่งมาวิ่งมา
เดินบนทำไมวะ
คว้างไอ้นี่ไปแล้วน้ำเชื้อ
เดินถูกทางเปล่าวะเนี่ย
คว้างน้ำเชื้อแล้ว
เอาออฟเอ็มไอโมแล้วกระสุนหมดเกลี้ยงแล้วพี่เหลือศูนย์แล้วเนี่ย ไปหาเก็บเอา มาไปแล้ว เฮ้ยจ่าหลบจ่าโดนเลื่อยปาดไปไม่เก็บแบบรัวๆเลย
เฮ้ยเฮีย
smoke smoke smoke
สไป
เย่
MC
โอ้น้ำสไป
มี MC ตรงนี้ MC
โอ้ย
โอเคโอเคโอ้ยจ่าเอ็ม
โอ้ย
โอ้ย ปาไปบอมแล้วโอเค reload
บรรจุ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
จ่าโดนทั้งระเบิดทั้งซอมบี้ลุม
คอยพระอะไรมา
จ่าน่าสงสารห้อยพระหลวงพ่อสุ่ม
หลวงพ่อปังวัดหนังกระโปง
หนังก็บอกเลย
เลยหน้าซอมบี้
ถูกไหมเนี่ย
ถูกแล้วแล้วจ่าเอ็มไปไหน
แล้ว
ช่องเอ็มผิดทางตลอดเลย
ไปผิดทาง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้เล่นน้
ไม่รู้
เขาไม่ได้เล่นน้ำเขาไม่ได้เล่นน้ำเนี่ยเขาเลยผิดทางตลอดเวลา เออ ดูมฟิต นั่นไงโดนทุ่มเลย
อุ้ยแม่งต่อหน้ากูเลย
โดนจับทุ่มเลย แทง
โอ้แทง
แทง ปูตินมาแล้ว
โอ้โห
ปูตินมาแล้วปาไฟดักหน้าแล้วปูตินเพลงมันปูติน
แทงแทงแทง
ผู้นำรัสเซีย ใส่ยุ่ง เดี๋ยวเรายิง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 อัดยิงอัดไปทำไมมาตามผมวะเออ
เอา
เฮ้ยใครกระเด็น
พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ เฮ้ยเชี่ย
แทงจะสู้เรื่อยอะเราอะ
เฮ้ย
ใครโทรวะโทรบ่อยมากเลย
แตกแล้วเนาะ
Discord อะคนโทรกับผมบ่อยมากมาขึ้นขึ้นขึ้นจ่า อย่ามัวแต่เคลียร์ซอมบี้เดี๋ยวตาย
เฮ้ยเสียง
หันมาแล้ว
หันแตกหันแตกเข้ามา
ไปไปไป go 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 go
โอ้ยอย่า ยิงกูดิกูเจ็บอันเนี้ยไม่ใช่ไม่เจ็บ
เจ็บหนักแล้วเนี่ยเจ็บเพราะจ่าเนี่ยแหละ จ่าบอกทำผิดอะไรวะ
<laughs> เอ้ย
กินสไปซ์เข้าไปสดชื่น
อ่ะพร้อมแล้วดึงเลยลุย
อ้าวแม่งเอ้ยดึงปิดประตู
<laughs> ใจเย็นดิเกมนี้ถอดสมองทิ้งนะ
แต่ตอนนี้ต้องใช้สมองแล้วล่ะใครมันต้องมีคนขึ้นไปเอาไอ้เนี่ยเอาถังน้ำมันอะ
เดี๋ยว ไปหาน้ำมันอย่าทะลึ่งยิงน้ำมันนะ <laughs> ชิบหายเลยนะ
ยิงน้ำมันนี่หาใหม่เลยนะ
หาเลยนะไอ้เหี้ยเอาจ้า
จะยิงจะไป
เหี้ย
จ่านะ
เอ
จ่าทำไมจ่าเป็นคนแบบนี้
้ย ไม่นะ
โอ้ยแย่เหรอ เอ้ยแต่มันถังใกล้อยู่
เติมน้ำมันด้วยเดี๋ยวพี่โยนไป
โยนลงมาโยนลงมาเลย ไปไปไป แยกกันเติมอีกจ่ารับหน้าที่
เฮ้ย บอทโดน
เอ้ยถ้าเจอแบบนั้นปัด้
โอ โหเหี้ยเน็ต
หัน ตายกลางอากาศเลยหัน
เดี๋ยวพี่โยนมา
พี่ไอทำอะไรของพี่พี่ไอโยนถังน้ำมันติดหลังคา
ติดเหรอ กระโดดดิ
ติดหลังคาเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปเอา
ขึ้นมาชั้ นสองดิ
ซอมบี้เหรอซอมบี้ เดี๋ยวผมกระโดดลงไปเอาก็ได้ โอ้เสียวอ่ะ วืบ เนี่ย วืบได้ละ โยนลงมาติดหลังคาเลยพี่
มาเอาด้วยมาเอาด้วยเอา ไอ้เหี้ย
จ่าครับจ่าต้องรีบนะครับไม่งั้นตายกันหมดติงนะฮะเอามากองแล้วก็เก็บทีเดียวเลยแต่เอ้ยไม่ได้ใหญ่กอง
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยเดี๋ยวปืนลั่น
ใช้ไปเลยเดี๋ยวยิงโดนอีก
หาใหม่อีก
ยิงโดนนี่
เหนื่อย
ตายหาใหม่อีก
อุ้ยเสียง โอ้โห ไอ้
เร็วๆๆรีบๆตบหน้าไป
แดกยาปึ๊บ
ทำ เอาปืนตก ปืนล่วงปืนหลักล่วง
บรรจุ
โอ้ยซอมบี้
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้
ตบหน้า
ไปเอาถังน้ำมันไปไปเอาถังน้ำมันไป
เห็นช็อตผีกระโดดตบหัวใครวะ
เฮ้ยกูหาบันไดชั้น3ไม่เจอโอ้โหแทงไอสัตว์โอ้โห
เร็วๆพี่
อี
เรามารวม
เร็วๆผมกำลังจุกอยู่เร็ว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 
ยิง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 
อยู่ไหน
โอ้ย
ล่าง ข้างล่างเอาล่วง พี่ด้วยล่วง้
โอ
เอาจ่าโค้ด
แตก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 
เร็วเลย พี่ผมล่วงพี่ด้วยเกาะขอบบันไดอยู่
เดี๋ยวพี่มา เอาก่อน
โอ้ย
พี่แล้วผมสังเกตตัวผมดีๆมันเกาะอากาศไว้อยู่ไม่ได้เกาะขอบบันได มันเกาะอากาศไว้เมื่อกี้
ใจจริงๆกี่โล
เลือดทำไมเลือดลดหายไปหมดเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอ ฮิวกัน อีก4ถังอีกประมาณ5ถังเอ้ย6ถังอีก6ถังอะ อดค่าแท้งด้วยเลยเออ
เฮ้ย ไปไอ้ตรงนู้น ฮึบพี่โยนไปให้แล้ว โอเค
อุ้ยโดนอ้วกอ๋อใส่หน้า
โอ้ยใครโดนอ้วกวะ ต่อหน้าเลยเฮีย้
โอ โดนซอมโอ้โดนซอมบี้ลุมโดนซอมบี้ลุม
โอ้ ย
ลุมซอมบี้ลุมโซม ไอ้ใครโดนวะใครโดนลิ้น
โอ้ย
เอ้ย ช่วยแล้ว สอยหน่อยสอยให้หน่อย สอยตัวนั้นให้หน่อย
เฮ้ย
ตัวลิ้นน่ะ
เติมน้ำมันด้วยพี่เอาน้ำมันมาให้แล้ว
เติมอยู่เติมอยู่ เอ้ยครบยังเนี่ยเฮ้ยครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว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 
เรามาช่วยกันเติมเลย
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
แล้วเราขึ้นรถหนีไปด้วยกัน
ครบแล้วครบแล้วไป ไอ้เหี้ยรถกูไปลงมดรถอากินะตอนไหนวะ
ไม่รู้เดี๋ยวผมจะลงมอดเชฟโรเล็กคาเมโล อ๋อให้โดนซอมบี้ตบหลัง ดอเลย
12อีกถังนึงอีกถังนึงอีกถังนึงนู่นอยู่นู่น แตกแตกแตก ลูกหมดแล้วนะ
โอ้ย โอ
โอ้้
เออ โอ้พี่ช่วยผมด้วย โดนแบบหันหน้าหันคือตอนแรกยังอยู่ยัง หลังไปอ่ะ วิ่งมาเลยอ่ะ
ปาระเบิดนี่ดิ ระเบิดเชื้อ ระเบิดเชื้อ
โอ้ยโอ้ยขาหักขาหักโอ้ย
ไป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 
ห้าวห้าวห้าวยังห้าวอยู่ยังห้าว อยู่
Let's go let's go โอ้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปแล้วจ้า
เงี้ย โป้ง แล้วซอมบี้เต็มไปหมดเลย
โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมนะก็แอดมาได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววีกันเจอกันที่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พี่
สวัสดีจ้า
พูดเร็วทั้งไลฟ์ทั้งเกมเลย
<laughs>